ค่ะโปรแกรมนี้นะคะเป็นโปรแกรมคหกรรมศาสตร์ค่ะของระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ เป็นวิชาศิลปะเชิงสร้างสรรค์ค่ะ ปีการศึกษานี้นะคะ ก็จะมีการประดิษฐ์ต่างๆ อย่างเช่น ดอกไม้ลวดดัดการร้อยมาลัยจากการประดิษฐ์ดอกไม้เองค่ะ มาประกอบเป็นมาลัย เป็นงานประดิษฐ์ตามกระแสการประดิษฐ์ของที่เป็นที่ระลึก กิจกรรมวันนี้คือการทำผ้ามัดย้อมโดยใช้ไฮเตอร์เป็นสีกัดค่ะ กัดผ้าออกมาจะได้ลายต่างๆ ตามสไตล์ของนักเรียนที่นักเรียนคิดและสร้างสรรค์ไว้ค่ะ การมัดของนักเรียนก็จะแตกต่างกันไป แล้วก็การเทก็จะแตกต่างกันไป จะได้เสื้อออกมาที่เป็นเอกลักษณ์ของนักเรียนแต่ละคนค่ะ อย่างเสื้อมัดย้อมใช่ไหมคะ นักเรียนจะมีเสื้อตัวเก่าที่นักเรียนเก็บไว้อยู่แล้ว นักเรียนอาจจะเอาเสื้อตัวเก่ามาทำเป็นเสื้อใหม่ เพื่อที่ต่อยอดในการขายต่อเป็นเสื้อผ้ามือสองอย่างนี้ก็ได้ค่ะ สาขาตอนนี้มีโปรแกรมที่จะต่อไปได้ก็คืองานผ้าเกี่ยวกับแฟชั่นนะคะ แล้วก็คหกรรมศาสตร์เกี่ยวกับทางครูโดยตรงเลย หรือว่าจะไปเป็น organize จัดดอกไม้อะไรพวกนี้ค่ะ